สวัสดีครับพบผมก๊อฟ GG btc Channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆคนใหม่เนี่ยมาเปรียบเทียบกันละกันระหว่างทองคำกับ Bitcoin ว่ามันเหมือนแล้วมันแตกต่างกันยังไง โดยที่ผมจะพูดแบบพื้นๆไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดมากนะครับ ประเด็นแรกเลยทองคำกับ Bitcoin เนี่ยมันไม่เฟ้อ แน่นอนเพื่อนๆจะไม่เคยได้ยินคำว่าทองเฟ้อกันใช่ไหมครับ เหมือนกันครับ Bitcoin เนี่ยความจริงของมันคือมันมี 21 ล้าน Bitcoin นะครับ แล้วก็มันไม่สามารถผลิตเพิ่มได้ ความจริงนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันก็เลยไม่เฟ้อ ประเด็นที่2 Bitcoin กับทองคำเนี่ยมันไม่มีเจ้าของ ทองคำเนี่ยมันไม่มีเจ้าของ ไม่มีประเทศไหนเป็นเจ้าของ ไม่มีรัฐบาลของประเทศไหนมาบอกว่าทองคำเป็นของประเทศเขานะทองคำเป็นสกุลเงินประจำชาติของชาติไหนนะ เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยมันคือของของทั้งโลกครับ เหมือนกันครับ Bitcoin ก็ไม่มีรัฐบาลของประเทศไหนมาควบคุมมันเป็นพิเศษเหมือนกันครับ คนทั้งโลกเราเนี่ยสามารถเข้าถึง Bitcoin ได้โดยการผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ถ้าเราไปเจอร้านทองแล้วเราสามารถซื้อทองได้ แน่นอนเราเจออินเทอร์เน็ตที่ไหนเราก็สามารถซื้อ Bitcoin ได้เหมือนกัน ทองคำกับ Bitcoin มันต่างกันตรงที่ว่าทองคำมันจับต้องได้ แต่ Bitcoin เนี่ยมันจับต้องไม่ได้ แน่นอนเวลาทองคำจับต้องได้ มันเอามาสวมใส่ แล้วมันก็มีความสวยงาม แต่ Bitcoin มันไม่สามารถเอามาสวมใส่ได้ แต่เวลาคุณจะหอบทรัพย์สินคุณหนี ทองคำก็หอบได้ในจำนวนที่จำกัดเหมือนกัน แต่ Bitcoin เราก็มีแค่ hardware wallet อันเดียวแล้วเราก็สามารถหอบมันไปเท่าไหร่ก็ได้ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยมันมีมูลค่าได้ยังไง ในส่วนนี้คือสาระที่ในคอนเทนต์ของพวกเราพยายามจะนำเสนอนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ